Love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า
เห็นจะมีให้เช่าทางนู้นนะโอเคฮะ
คุณมินครับ
คะ
คือ ผมอาจจะต้องขอตัวก่อนนะครับเพราะว่า ผมว่าจะไปหาที่เงียบๆนั่งคิดงานสารคดีอะครับ
อ้าวแล้ว คุณวินไม่ต้องไปด้วยเหรอคะ
ไม่ต้องไง คือ งานของผมผมคิดเสร็จแล้ว ผมคิดเสร็จของผมเรียบร้อยแล้วฮะ นะเอ้ยฉันบอกแกแล้วไงโดมว่าคือให้ไปเปิดแล็ปท็อปในห้องฉันแล้วก็ดูไอเดียตั้งต้นแล้วก็ทำงานได้เลย จริง นะตามนั้นนะ
ได้
ก็เนี่ยผมบอกโดมหลายทีแล้วเวลามาทำงานเนี่ยเตรียมงานให้ดีก่อนเตรียมงานให้ดีเหมือนฉันไม่งั้นป่านนี้ก็ได้ปั่นจักรยานเล่นด้วยกันแล้ว นะเดี๋ยวฉันไปก่อนทำงานให้สนุกแล้วกันนะเพื่อนนะ ไปนะ สู้ๆทำงานคิดงานสารคดีลุยไปปั่นจักรยานทางเราเช่าจักรยานทางนู้นครับเชิญครับแวบ กุ๊กกิ้งเดี๋ยวลันลาเลยลันลา นี่ครับทางนี้ นู่น
สงสารคุณโดมมาคุณ ไม่อยากทำงานวันหลังไม่ได้เหรอ
โอ้ มาคุณตู่ครับคุณตู่ครับ พอได้แล้วครับ คุณมาช่วยพวกเราตั้งแต่เช้าแล้ว ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับนะพูน มีอะไรช่วยกันได้เนี่ยก็ช่วยไปเถอะงานจะได้เสร็จเร็ว
ครับครับ แหมคนดีก็ช่างดีเหลือเกิน แต่ส่วนไอ้พวกคนห่านๆก็ทำตัวเหมือนจริงเชื้อรามาเกิด เฮ้ย พวกมึง
ครับ
ไปมุดหัวที่ไหนมาฮะ รู้ไหมคนอื่นนะก็แหกขี้ตามาทำงานกันตั้งแต่เช้า
คือ ฉันปวดหัวนิดหน่อยนะ
ปวดหัว นี่พวกมึงสามคนเนี่ยปวดหัวพร้อมกันเลยเหรอ ไง ออกจากคุกได้ก็ ปาร์ตี้ยาดองกันเลยสิ
นี่นะ มีอะไรจะสั่งฉันก็พูดมาเลยอย่ามัวแต่พ่นน้ำลายอยู่ได้
นี่นายโพด ทำไมพูดกับนายพูนอย่างนั้นน่ะ
หรือมันไม่จริงครับ คุณตุ๊ตู่ นะ น้าตีฉันทำไมเนี่ยมันเจ็บนะ
โถ่เอ้ยแค่ตบเบาๆแค่นั้นเองทำเป็นเจ็บโอ้โหสำออยสักทีนี่
น้าไม่รู้ไงหัวฉันนั้นเป็น
ทำไมหวงไปล่ะ
หัวฉันน่ะ มีครู
หัวมึงเนี่ยมีครูแค่ผีเนี่ยมันยังไม่กล้าสิงให้เป็นเสนียดวิญญาณมันเลยโธ่ไปเลยไป
ใช่
ไปช่วยเขาทำงานกันเลยไป ไปดิ
มาเลย
โอ้ คุณตุ๊ตู่ไม่ต้องแล้วครับ ถึงเวลาพักของคุณสักทีนะครับ พอแล้วครับพอ เดี๋ยวให้มันทำเองครับ
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยไอ้ก้าน นี่ตรงนี้ดิ
อะไรอะลุง
ช้าไม่รู้จักหน้าที่ทำเร็ว
เฮ้ยไอ้เสมานี่
เอ๊ะไปไหนของเขานะ
โอ้ ลงตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย ตรงนี้เลย โอ้ย ตรงนี้เลย
เปิดเผยพฤติกรรมกันในที่แจ้งเลยเหรอเนี่ย
โอ้โห ชื่นใจ
ใช่
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ย
เรียบร้อย
โอ้ย โอ้ย
เป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ วิธีจับเส้นของพี่เนี่ยดีจริงๆเลยนะครับ เมื่อคืนเนี่ย ผมปวดเมื่อทั้งคืนเลย รสชาติฝ่ามือของพี่อะ เวลานวดหายเป็นปลิดทิ้งเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอซาบซึ้งฝ่ามืออรหันต์ของพี่อีกทีได้ไหมครับนะพี่นะตรงนี้เลยตรงนี้เลยครับตรงนี้ดีครับโอ้โหโอ้โห
ไม่ใช่ลูกประคบนะเฟ้ย
โอ้โห
เฮ้ย ดูดิ
ไก่ตัวนี้กลัว
หยุดดิ หยุดเดี๋ยวนี้ มาไม่ต้องกลัว เอ๊ะ มาหยุด ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว นี่ จะกลัวอะไรแล้วไก่แค่ไส้เดือนเนี่ย ฮะ
อย่าแย่กันพี่ ไกลจูดี้กลัว
นี่ดูดิ ยิ่งแหยงเนี่ย มันก็ต้องยิ่งจับนี่ หายเลยหายเลย
เนี่ย มันไปไกล
นี่ดูดิฟังพี่ ลองจับไส้เดือนดูลองจับดู นี่ เป็นผู้ชายกับไอ้แค่ไส้เดือนเนี่ย ยังกลัวและจะไปทำอะไรได้อีก มา ฮะ
พี่ตุ๊ตู่มากอดจูดี้ทำไมอะ
อ่ะนี่ ถ้ายอมจับไส้เดือน พี่ก็จะยอมปล่อย อ่ะ
ก็จูดี้ไม่อยากจับนี่
นี่ นี่ ถ้าไม่งั้นก็กอดอยู่อย่างเงี้ย อ่ะ จับเร็ว ลองดู ดูดิ
จับด้วย
อันนี้ จับไหมนะ
โอเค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 ยอมจับแล้วพี่
เออ ลองจับดู จับไว้จับไว้ เป็นไง ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่
โอ้โห
ก็ไม่เห็นมีอะไรใช่ไหม นี่ รู้ไหมว่าไส้เดือนเนี่ย มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศมากเลยนะ
ยังไงอะพี่
ไส้เดือนเนี่ย มันก็ช่วยพรวนดินให้กับเกษตรกรไง เวลาที่มันไชลงไปในดินเนี่ยนะ ก็จะมีการเพิ่มออกซิเจน เป็นปุ๋ย ให้กับต้นไม้
โห ตัวแค่นี้ทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
นี่เห็นต้นไม้ใหญ่พวกนี้ไหมพวกนี้เป็นหนี้บุญคุณไส้เดือนทั้งนั้นแหละ
มาอยู่ที่นี่ก็ดีอย่างนะ ได้รู้อะไรที่ไม่เคยรู้มาก่อน แล้วก็ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนด้วย
แต่จูดี้ แล้วทำไมวันนี้ใส่เสื้อเหมือนพี่เนี่ย วันนี้ไม่ได้มีฝึกงานนี่
ก็เพิ่นว่า จูดี้หยิบติดมือมาตอนที่จัดกระเป๋ามาที่โรงแรมอ่ะ แล้วพี่ล่ะ ทำไมถึงใส่เสื้อทีมเราล่ะทั้งที่รู้ว่าช่วงนี้จูดี้ไม่ได้อยู่อ่ะ
Is this love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถือว่าเราสองคนเนี่ย
ยังไม่แน่ใจ
ลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ
ก็ไม่เคย